ถ้าผมผิดเออถ้าผมแถนะค่อยมาด่าผม เนี่ย สองพันเจ็ดร้อยคนดูเนี่ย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  แล้วในไลฟ์สดผมก็บอกว่า ผมเห็นพญานาคสีดำนะแล้วผมมันค่อนข้างมั่นใจว่า ผมจะแตกผมจะได้สามตัวแล้วผมก็ได้จริงๆ เออผมบอกแล้วผมผมฝันนะผมฝันแม่นแต่ผมไม่ฝันบ่อย แล้วผมก็บอกพี่แล้วว่าผมน่ะไม่ใช่ว่าผมให้แนวทางอย่างเดียวผมก็ปฏิบัติผมก็สวดมนต์เวลาผมว่างผมก็ไปแจกของให้ทานบารมี <coughs> คนอื่นผมไม่รู้ เนี่ยวันพระที่ผ่านมาเนี่ยผมก็สวดมนต์ แล้วผมก็เนี่ยผมเดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนะแล้วเลขเจ็ดแปดมันมาจากไหนมันมาจากเลขที่ผมเห็นในนิมิตไงผมบอกแล้วใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็เรื่องแล้วของเรื่องของพี่ แล้วมันมาไหมล่ะ ใครใครเป็น เอฟ ซี พี่จะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเวลาถ้าผมฝันน่ะ ฝันแม่น ผมมีอะไรผมก็แบ่งปันพี่ตลอดเพราะว่าเลขเจ็ดเจ็ดไอสี่เจ็ดแปดน่ะ มันเป็นเลขที่ผมเห็นในนิมิต พอวันนั้นผมสวดมนต์แล้วผมก็ไปท่องคาถามหาจักรพรรดิ แล้วผมก็นั่งสมาธิแล้วผมก็เห็นเลขมันขึ้นเจ็ดแปด แล้วมันออกให้ไหมล่ะครับพี่ผมไม่จำเป็นที่จะต้องให้พี่มาเชื่อแต่ผมบอกเลยใครเป็น เอฟ ซี ผมพี่จะรู้ว่าผมฝันแม่นแล้วผมจะบอกนะ ฝันน่ะมันเป็นดวงของผมผมไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งบอกว่าพี่ก็ได้ แต่ผมไม่ใช่คนแบบนั้นผมเป็นคนแบ่งปันก็มาขุดคำนวณเอา บางทีอย่างที่ผมบอกล่ะบางทีผมสวดมนต์อ่ะผมก็เห็นเลขแล้ว ถ้าผมปฏิบัตินะผมสวดมนต์นะผมจะเห็นโดยเฉพาะวันพระ อืม แล้วก็ถ้า ผมจะบอกนะถ้าผมปฏิบัตินะผมจะเห็นเลขดีมาก ผมจะเห็นเลขผมจะเห็นเลขดีมากเพราะจิตมันนิ่งแล้วเลขจะเข้าดีมาก แต่ถ้าผมไม่ค่อยปฏิบัตินะ มันก็จะสเปะสปะหน่อยนึงอันนี้พูดเลย ไม่มีสูตรครับแล้วผมจะบอกพี่นะบางทีไม่ได้นั่งไม่ได้สวดมนต์แต่บางที ฝันก็มีครับ แล้วไม่ใช่ฝันทงฝันที่ฝันจริงๆผมก็มาบอกพี่เหมือนฝันพญานาคน่ะผมก็มาบอกพี่แล้วผมคิดแล้วว่าผมต้องถูกสามตัวแน่แล้วผมก็ถูกจริงๆแล้วผมได้เป็นแสนผมได้แสนหกนะ รอบเมื่อวานน่ะผมได้ตั้งแสนหก ผมซื้อเจ็ดแปดเก้านะไปร้อยหนึ่ง แล้วผมก็ถูกเจ็ดเจ็ดผมก็ถูกเจ็ดแปดอีกรวมแล้วผมได้แสนหกเมื่อวานนี้ คนคนนั้นที่ขึ้นมาน่ะได้ได้ประมาณเกือบแสนเหมือนกันแล้ววันนี้มีคนมาไหว้ปู่ครับ มีคนมาไหว้ปู่นี่ก็ถูกเป็นแสนเหมือนกันเป็น คนเก็บขยะขายของเก่า เขาเห็นผมโพสต์ เห็นผมโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เนี่ยพี่ในเพจเนี่ย แล้วมันฟีดขึ้นไป เขามาไหว้เขามาเก็บของเก่าแล้วเขาไปไหว้ พี่เชื่อไหมเขาไปจับปิงปองปู่ได้เก้าเจ็ดแปด เขาถูกเป็นแสนวันนี้เขามาแก้บน แล้วผมเชื่อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวคนจะต้องมาไหว้ปู่เต็มเลย วันเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะต้องไป standby อยู่บ้าน เพราะคนต้องมาแน่นอนเพราะว่าวันที่ผมนั่งไลฟ์สดนั่น เอฟ ซี ก็มาจากอุตรดิตถ์จากอุดรก็มี แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาแต่เขาก็ดูไลฟ์สดผมอยู่ที่ลานปู่นะ ถูกเป็นแสนนะพี่เออ เขาเก็บขยะแล้วเขามันฟีดนี่แหละเห็นไหมดวงดวง ดวงสมพงษ์ ดวงสมพงษ์มาแบบไม่ได้นัดหมาย เห็นผมขึ้นฟีดตามมาเลยตาม location มา ปู่ให้ถูกเป็นแสนบางคนมาของานก็ได้ ถ้าพี่ว่างนะผมบอกพี่เลยเพราะสถานที่ตรงนั้นนะผมพูดเลยว่ามันเป็นวัง มันเป็นวังปู่ครับมันเป็นวังพญานาคเก่า เมื่อก่อนถ้าใครเป็น เอฟ ซี ผมมานะ พี่จะรู้ว่าเมื่อก่อนตรงนั้นมันเป็นบึง มันเป็นบึงน้ำมันเป็นบึงน้ำใหญ่ครับ ก่อนที่ผมจะมาสร้างศาลน่ะมันเป็นบ่อน้ำมันเป็นบึงน้ำครับอยู่ที่ระยองพี่มันเป็นบึงน้ำแล้วตรงนั้นมันเป็นวังปู่ มันมันคือผมบอกเลยฮวงจุ้ยมันได้ มีองค์ปู่มีภูเขาอยู่ข้างหน้าถ้าใครมานะมันจะมีองค์ปู่มีองค์ปู่อยู่แบบนี้ แล้วข้างหน้าจะเป็นภูเขาด้านข้างจะเป็นแม่น้ำเนี่ยฮวงจุ้ย สำหรับปู่ นี่สูตรนี้แม่นมากครับ นี่ เห็นไหมสูตรบนนี่หกเจ็ดแปด มันมา เจ็ดกับแปดเลยพี่แล้วผมดึงไหมพี่ตัวหนึ่งแล้วบวกกับเลขวันพุธอ่ะเจ็ดมันเด่น แล้วผมบอกพี่แล้วว่า เลขที่มันมามืดวันนี้มันจะเป็นเลขที่มันไม่มานานแล้วแล้วมันออกให้เราเห็นจริงๆมันออกทั้งเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ด แป๊บหนึ่งนะหาก่อน นี่พี่ผมทำไม่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า เออ ผมทำไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าวันที่ก่อนหวยลาวน่ะนี่ นี่เห็นไหมดึงขึ้นมามันจะขึ้นว่าวันที่ยี่สิบเก้านี่ นี่สายด่วนนี่แต่เลขผมเปลี่ยนนะ ผมไม่เอาผมเอาสองตัวนี้ออก ผมเอาเจ็ดห้าเจ็ดนะออกกับสองหกห้านะแล้วผมเอาเจ็ดผมเอาเลขที่ผมเห็นในนิมิตไปใส่เออเนี่ยเห็นไหมเจ็ดเนี่ยเจ็ดเจ็ดกับแปดเจ็ดสายด่วนเนี่ย ชัดเจนไหมครับนี่พี่ดูได้เลย นี่ผมทำตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าครับ แล้วเจ็ดมาบนมาล่าง แล้วนี่นะเลขนี่ ผมเอามาเขียนไว้นี่พี่ชัดเจนไหม วันที่เท่าไหร่เนี่ย มันจะนี่มันจะบอกวันที่อยู่นี่วันที่สามสิบเดือนเก้านี่ประมาณกี่โมงวะ เนี่ยนี่ ห้าทุ่มสวดมนต์เสร็จนะห้าทุ่มแปดนาทีเนี่ยผมเขียนเลย เลขนั่งสมาธิสี่เจ็ดแปดไม่จำเป็นมาต้องมานั่งแถใครผมอ่ะ เพราะผม เห็นผมก็เขียนไว้เลย <coughs> แล้วผมก็ถูกนั่นแหละแล้วผมก็ ผมเปลี่ยนผมบอกเลยนะสามตัวนะผมเปลี่ยนหลายชุดมาก นี่ตอนแรกนะจะเป็นชุดนี้ที่ผมเอามาให้พี่แล้วผมไปเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้ออกแต่ผมคิดแล้วว่าเลขน่าจะเบิ้ล เพราะเลขมันมันสอบเบิ้ลมาตั้งแต่รอบที่มันออกแปดหกห้าแล้วมันก็ออกสามห้าหก <coughs> แต่มันไม่ยอมเบิ้ล ผมก็เลยว่าวันเนี้ยวันพุธมันต้องมาเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแน่นอน <coughs> มันก็มาบนล่างเลยพี่เห็นไหม วันรอบนี้นะครับพี่ ผมจะพูดให้พี่ฟังรอบนี้เลขออกวันพฤหัส ผมก็ทำเสร็จแล้วแต่ว่าสองตัวนะผมยังไม่ได้คำนวณ เพราะว่าผมทำเมื่อเช้าผมมานั่งคิดรัฐบาล รัฐบาลรอบหน้าออกวันพฤหัสนะครับเลข เลขก่อนหน้านะมันจะออกสองศูนย์เก้ากับห้าหนึ่งก็คือเป็น ออกเดือนมกราเลยก็คือวันที่สองมกรา มันออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่งครับ แล้วผมคำนวณได้รอบเนี้ย มันเด่นมีเด่นมีแปด มีเก้าแล้วก็มีศูนย์ รอบนี้นะขนมไทยนะครับมีแปดมีเก้าแล้วก็มีศูนย์ แต่ผมยังไม่ได้ดูว่าผมจะให้ตัวไหนนะครับ แต่วันพฤหัสนะศูนย์เยอะมาก ศูนย์ออกเยอะมากครับพี่พี่ เดี๋ยวผมหาอันนี้แป๊บหนึ่งนะ ศูนย์มันออกเยอะมากพี่พี่จ๋า รอบนี้นะครับพี่เลขมันจะออกวัน เดี๋ยวอีกเก้านาทีเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะ เดี๋ยวให้ดาวด้วย มันจะออกวันพฤหัส <coughs> มีศูนย์เยอะมากเลยนะผมบอกเลยวันพฤหัสเนี่ย ไม่แปดไม่เก้าไม่ศูนย์พี่มันจะออกวันพฤหัส ผมบอกเลย ไม่แปดไม่เก้าไม่ศูนย์นะมันจะออกวันพฤหัสแต่ผมได้สูตรล่างมาใหม่ ล่างรอบนี้นะครับเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งจะมาล่างตัวหนึ่ง สูตรใหม่เลย สูตรใหม่เลยเพราะผมนั่งดูเลขวันผมนั่งดูสถิตินั่งดู ว่างๆไม่ทำหรอกผมนั่งดูเลขนั่ง ไม่มีสูตรครับผมบอกเลยถ้าจะซื้อสูตรนะสูตรเป็นพันสูตรสูตรเป็นล้านสูตรพี่แต่ผมไม่ต้องไม่ไม่มีสูตรไม่ได้ซื้อสูตรกับเขาผมจะชอบนั่งดูเลขนั่งดู บางทีมันเป็นเลขที่มันมาจากเซนส์หรอพี่เข้าใจไหมแต่ถ้าวันวันพฤหัสเนี่ยศูนย์เยอะมาก ผมจะบอกนะ แล้วรอบเนี้ยผมจะบอกพี่เลยนะ อ่ะพี่ฟังดีๆนะนี่พี่ เด่นบนน่ะรอบเนี้ยมันจะมีแปดมีเก้าแล้วก็มีศูนย์ นี่พี่เห็นไหมศูนย์ออกเยอะมากวันพฤหัสเนี่ยออกมาเพียบเลยนะทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างผมว่ารอบเนี้ยผมก็ต้องมันผมมั่นใจว่าผมก็ต้องพาพี่ฟาดอีกแน่นอน อืม ไม่แน่ผมอาจจะฟันศูนย์ผมไปเปยก่อนนะเพราะผมอันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะแต่ รอบเนี้ยมันจะมีแปดมีเก้ามีศูนย์ครับที่มันเด่นสำหรับวันพฤหัส มันเด่นมากสำหรับวันพฤหัสแต่ว่าพี่ดูอะเลขศูนย์มันมาเยอะมากสำหรับวันพฤหัส ผมคิดว่ามันน่าจะมีศูนย์วันรอบเนี้ย เด่นบนน่ะมันจะมีแปดมีเก้ามีศูนย์อันนี้คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งน่ะดับยาวๆเลยแหละผมว่า อืมอันนี้เลขเลขสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า นะครับแต่เลขศูนย์นี่บอกเลยว่าตอนนี้คือ ชอบเลขศูนย์มากเลยพี่ชอบมากๆอันตอนนี้นะครับเลขมันไหลแปด อืมพี่ว่ารอบนี้มันจะมีแปดมาอีกไหม อย่างที่ผมบอกพี่แหละตามธรรมเนียมครับรัฐบาลมันจะมีเลขก่อนหน้ามาตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นครับ รอบหน้าน่ะมันมีแค่สองตัวเองพี่ที่มันออกมาให้พี่เห็นเออมันมีสามตัวนะมันจะมีเลขเก้ามีเลขเจ็ดแล้วก็มีเลขแปด มันจะต้องดันขึ้นมาให้พี่หนึ่งตัว ดันมาแน่นอน ถ้าถามว่ามันดันมันจะดันเลขอะไรผมคิดว่ามันน่าจะดันเลขแปดขึ้นมา เพราะว่า เลขแปดมันค่อนข้างเด่นสำหรับวันพฤหัสนะเจ็ดเป็นกำลังวันของวันพฤหัสนะพี่แต่มันไม่ผมบอกเลยว่า เจ็ดมันมาบนมาล่างแล้วโอกาสที่เจ็ดมันจะดันขึ้นมาน้อยแต่ผมคิดว่ามันน่าจะอาจจะมีแปดอีก เพราะว่า เลขมันมันไหลอยู่ครับตอนนี้ มันมาสองรอบแล้วนะพี่นะ <coughs> นี่เห็นไหม และแต่รอบนี้ยอมรับว่าเลขสวยมากเลย แก่แล้วต้องใส่แว่น เท่าแล้วครับ เท่าแล้ว นี่พี่จะเห็นเลยว่าแปดมันไหลนะตอนเนี้ย อืม แปดมันไหลนะครับ <coughs> มันไม่มีอะไรมากพี่ดูได้เลยรัฐบาลน่ะตอนนี้มันจะไหลเลขห้าดูนะ มันจะมีเลขมันจะไหลมาเลขห้าครับแล้วก็จะมีเลขหก แล้วก็จะมีเลขเจ็ด แล้วก็จะมีเลขแปดส่วนเลขเก้าน่ะมันมันไม่มานานเลยนะครับ ตอนเนี้ยที่มันไหลนะมันจะมีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดเพราะฉะนั้นไอ้ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องมามันจะต้องมาให้พี่เห็นแน่นอนสำหรับงวดวันที่สิบหกตุลานี้ มันจะต้องขึ้นมาให้เห็นแน่นอนเพราะว่ามันไหลอยู่มันไหลห้ามันไหลหกมันไหลเจ็ดมันไหลแปดเออพี่ฟังดีๆนะมันไหลอยู่แค่นี้ครับรอบที่แล้วมันไม่มีห้าใช่ไหมหรือไม่มันอาจจะเอาห้ากลับมาอีกไหมหรืออาจจะเป็นหก เออเพราะมันออกอยู่แค่นี้พี่เพราะเลขที่มันออกดีสุดคือก็คือห้ากับหก ห้ากับหกเนี่ยมันออกดีมากแต่รอบนี้มันไม่มีห้าไง เออมันก็น่าคิดนะมันอาจจะเอาห้าขึ้นมาหรือเปล่า เอาห้าดันขึ้นมาหรือว่าจะเอาหกดันขึ้นมาเพราะรอบที่แล้วก็ไม่มีหก ที่มาเมื่อวานเนี้ยแล้วก็ไม่มีห้า หรือว่ามันจะเอา มาออกรอบนี้ไม่ห้าก็หก มันก็น่าคิดนะครับ แต่วันวันพฤหัสนี้มันไหลศูนย์ มันไหลศูนย์พี่แต่ว่าถ้าดูจากย้อนหลังนะ เลขห้ามาดีมากแต่ตอนนี้มันเลขห้ากับหก เนี่ยมันชิงกันเลยแหละห้ากับหก ห้ากับหก <coughs> แต่ถามว่าผมชอบตัวไหนนะผมชอบศูนย์ แปดเก้าศูนย์เนี่ยผมชอบศูนย์ชอบมาก แล้วผมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ผมไปซื้อแล้ว ผมไปซื้อผมไปซื้อเน้นล่าง
สวัสดีครับ ช่วงนี้บอกเลยว่าดวงกำลังเฮงกำลังปัง คักขนาดครับหมานแหงนะครับตำไทย ก็แซบนัวสามตัวแตกนะครับเมื่อวานนี้นะครับสปปก็ทั้งเหนือทั้งใต้นะครับน้องดาวก็ปังมากอ่ะถึงเวลาแบ่งปันขนมไทยพี่ขนมไทยรอบที่แล้วนี่แซบมากแซบนัวแซบหลายดวงกำลังปังก็รีบโกยครับ ผมบอกขออย่างไรเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์การที่เรามาเจอกันเกิดบุญ เกิดจากบุญสัมพันธ์ พี่มีบุญสัมพันธ์กับผมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย สิบหก ตุลาครับถึงเวลาแบ่งปันแล้วรอบนี้นะครับเด่นแปด เก้า ศูนย์ ฟันไปที่ศูนย์ครับศูนย์ที่ชอบศูนย์ที่ใช่ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด และ รอบนี้เคาะศูนย์ครับพี่เป็นแค่แนวทางชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านแล้วก็ไม่ต้องด่านะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนไม่ใช่เทวดา ศูนย์ที่จะมาให้พี่นะครับสำหรับสิบหกตุลานะครับ ที่จะโดดเด่นนะครับคัดมาให้พี่ๆสี่คู่ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดและแปดศูนย์รักมากรักมายครับรักสุดๆรักสุดใจ เก้าศูนย์หกศูนย์ขอให้พี่โชคดีขอให้มีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำครับ
แล้วก็รัฐบาลน่ะ ไปซื้อนะถ้าพี่จะซื้อนะผมไปซื้อศูนย์เก้ามาแล้ววันนี้ <coughs> สิบใบผมซื้อแล้ว ซื้อหลายก็ว่าถือครับรอบที่แล้ว รอบที่แล้วได้อยู่ครับได้เจ็ดเก้ามาได้เจ็ดเจ็ดมาเก้าใบ คุ้มอยู่ครับ คุ้มอยู่ แต่ว่าถูกยากจริงผมบอกเลย ลอตเตอรี่นี่ถูกยากนะ เดี๋ยวผมเอาให้พี่ดู เผื่อใครจะไปซื้อตาม ผมซื้อมาแล้วสิบใบรอบนี้ซื้อแต่ศูนย์เก้าเลย <coughs> พี่ขออนุโมทนากรรมน้องเอกด้วยนะครับขอให้น้องเอกหายไวๆขอบคุณมากครับพี่ อันเนี้ย ผมไปซื้อมาสิบใบนะครับรอบนี้ถ้าพี่จะไปซื้อตามพี่ก็ไปซื้อตามได้ อยากแคปก็แคปเลยเลย ผมชอบศูนย์เก้าไงเพราะผมชอบศูนย์มากเลยพี่รอบนี้ผมชอบศูนย์ล่าง เออ ผมชอบศูนย์ล่างครับ ผมว่ารัฐบาลรอบนี้น่าจะมีศูนย์ <coughs> แล้วผมว่ามันน่าคือมันมาพี่น้องเลยพี่ผมว่ามันน่าจะมาพี่น้องอีกรอบนี้ เพราะว่ามันมาพี่น้องแปดเจ็ดใช่ไหม มันมาพี่น้องเจ็ดแปด มันมันก็น่าจะมาเลขพี่น้องอีกผมคิดว่ามันน่าจะมา ชอบศูนย์ผมก็เลยซื้อศูนย์เก้า มันสวยสุดโอเคขอให้โชคดีพี่ตื่นนอนแล้วพี่ ตื่นเช้ามาก็ขอให้รับทรัพย์พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปฟาดดาวนะครับพี่สวัสดีครับ